สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ James จะพาเพื่อนๆไปหาอะไรกินในหมู่บ้านศรีเพชรนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ มาถึงแล้ว James มาร้านขนมนะคะ ร้านขนมร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ราคาไม่แพงนะคะ ถุงละ10 บาทค่ะเพื่อนๆ รสชาติกำลังพอดีนะคะไม่หวานมากเลยค่ะ
มีข้าวเหนียวดำด้วย
แม่ค้ากำลังยุ่งเลยค่ะ
เอาข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็
James สั่ง3อย่าง มาเจอร้านแตงโม ร้านแตงโมนี่น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะเรียงเป็นแถวเลย
หวานแท้
มีทั้งสีแดงสีเหลืองหลากสี
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวหยิบตังค์ให้นะคะ อ๋อ
ปิดเสียงดังน่ารัก
ป้าเอาให้3 ชิ้นค่ะ
ต่อไป James ก็มาร้านทอดมันนะคะเพื่อนๆ โอ้โหกำลังทอดเลยค่ะ
ขอแอบถ่ายหน่อย
น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ
<laughs> นี่คือแม่ค้า อ๋อน้ำจิ้ม
นี่ค่ะ น่าทานเลย ถ้าเพื่อนๆว่างนะคะ หรือว่าผ่านมาก็แวะมาที่หมู่บ้านศรีเพชรนะคะเพื่อนๆ เพชรเกษม106ค่ะ ของทานเยอะมากค่ะ ยิ่งช่วงเช้าเนี่ยเยอะนะคะ ยังไงเราก็มาอุดหนุนนะคะ ที่หมู่บ้านศรีเพชรกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ James ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ